เฮ้ยมันมีกับดักอีกอะแค่ปลดไว้ก่อนเลยได้ไหม
เออปลดเลยเปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
เออเพราะเดี๋ยว
ปลดด้วยเท้าปลดด้วยเท้าปลดด้วยเท้าปลดไวกว่าปลดด้วย
ไม่เอา
ถ้าแบบว่าขาดอ้าว
อุ้ย
ไม่ไม่เอา
มันไม่เอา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 
ไปแล้ว
พี่
โอ้ยหัวจะปวดว่ะ
ไปไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขึ้นเสาตายเดี๋ยวโดนขึ้นเสาตายแล้วขึ้นเสาตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยมีท่อมีท่อ มีท่อมีท่อ น้องน้องแป้งมีท่อน้องแป้งมีท่ออยู่ ลงท่อไปแล้ว
อ้าวไปด้วยกัน
เอา อะไรกันของเขาครับเนี่ย
บล็อกเสาบล็อกเสาบล็อกเสา
มองละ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 
เอาออกเอาเอาตะขอออกเอาตะขอออก
เอาเอาเอาแป้งเอาแป้งต่อแป้งต่อเอาอะไรออกแล้ว เออ เออ
ไม่ได้
ตอกตอกเออไป
รูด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 ไปฉายละลายไปฉายละลายหมดแล้ว
เกเร็วเกเร็วบอกอะไรแล้วมันจะทุกคนเราอะไรไม่บอก
เราเปิดประตูไม่ได้
เราข้ามเราประตูยังไม่ได้เปิด
โอ้โหชีวิตก็มาคิวก่อนมาคิวก่อน
ผมเห็นเฮียคูณแค่คูณหกร้อยอะไรเงี้ยเฮียไม่ขึ้นไปคูณแปดร้อยคูณพันเลยเหรอ
คิวมา ไล่ step ไง ถ้าเกิดว่ามันออกตอนหกร้อยก็จะ ก็ก็จะไปเริ่มคูณหนึ่งใหม่ อืม แต่ถ้าเกิดว่ามัน
trapper
ยังไม่ออกก็ใจนี่
trapper ครับ trapper
โอเค อยู่หลังบ้านไมโคร
อยู่บ้านริมสุดเลย บ้านเหลือง
หลังบ้านนะ
อยู่ไหนเนาะเดินอยู่กลางอยู่ตรงบ้านไมเคิลละ
กลางแมป
หน้าบ้านไมเคิลละหืมเดินก่อนแล้วอ๋อ
เก็บแถบ
เก็บแท็บ วางแถบหน้าบ้านไมเคิล
วางหน้าบ้านไมเคิล
โอเค เดี๋ยวดิดให้ เดี๋ยวดิดให้
มาบ้านใต้ดินละ
แถบทำไมมันดูดำๆวะ แถบดำเหรอ ไม่นี่ ไม่ได้ดำขนาดนั้นแบะ
ได้ผม
อุ้ยทิดิดเจ็บ ดิดเจ็บ ดิดเจ็บ
ได้ผมได้ผม
โอเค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 หลุดแล้วบอกนิดนึงนะ
มันจะล็อกหน้าต่างแถวแถวนั้นหมดเลย
อืม
อ้าว มีคนดิสเหรอ เอ้ยรถมันมันเหยียบเองเหรอ
ไม่เหยียบแถบเองครับ
โอ้โหเขินไหมนะเรา
เหยียบแถบตัวเอง
โอ้โธโอ้ย
นั่น
เหยียบแทนตัวเองครับ
เหยียบแถบตัวเอง
เลย
เหยียบบ้างเหรอพี่
เดี๋ยวน้อยหน้าเว้ย
ออกตามทันเฮีย
มันไปหาแล้วพี่
โอ้โหแล้วอยู่โคตรไกลเลยแต่ละคนเฮ้ยหลุดแล้ว แต่เนี้ยกูลบแน่นอนกูไม่มีแต้มแล้วเนี่ยกูบอกเลยรอบเนี้ยแม่งเอ้ย
เฮียเฮียกำลังหัวเราะมันเลย
เออมันมันอยู่ไหนวะ
โอ้โหปั่นก็ไม่ได้ปั่น จุกก็ไม่ได้จุกเนี่ยตอนเนี้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
บน อยู่บนบ้านเหลืองเฮียอยู่บนบ้านเหลือง
โอเคพี่ไว้หน่อย
อยู่เลย
มาละมาละ
เอาบ้านใต้ดินฝันแล้วเหรอเนี่ย
บอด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 
อุ้ยตายแล้ว
อุ้ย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 อะไรอะน้องแป้งน้องแป้งก็ไปกับพี่หน่อยดิพี่ไม่มีแต้มเลยตรงเครื่องเครื่องกลางนี่แหละแป้งก็ปั่นหน่อยไม่มีไม่มีแต้มเลย
เวรโทรตามสนองวะเนี่ย
มันไม่เอาหรอกมันไล่เซ็นอยู่ เก้ปั่นเครื่องไหนเก้ปั่นด้วย
ตามใส่เลย
วิ่งวิ่งอยู่พี่ <laughs> วิ่งหาไม่เจอถอนโทษเทมไปเลยดีไหม
ถอดเลย
เผื่อมันมีอะไรพิเศษให้เราอีก
ตีกลัวไม้ตีดักไม้แบบตีระยับเลยอ้าวหลง
อะไรของเขาครับนะอะไรของเขาครับหน้าดีมากแป้งเดี๋ยวมาตามต่อนะแป้งนะ
อืมไม่มีเครื่องอยู่นะ
ตามสุดตามสุดห้องใต้ดิน กลับมากลับมากลับมา มันห่วงเครื่องเหรอ เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเหยียบทำไมล่ะเราอะดีไม่มีระเบิดอะมันก็ต้องโดน เฮ้ย กลัวไม้เหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรของเขาเขาเอ้ยเอ้ยมันไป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 
เอ้าเออ เฮ้ยพี่ก็จะโดนลงห้องแล้วเนี่ย
แล้วคุณไปทำอะไรตรงนั้นล่ะครับ
จะไม่
ครับออกมา
อย่าดึงฉันอุ้ยส่องไฟชึบชับ จะไปแขวนข้างนอก
อ้าว เอาออก
ขอโทษ
เฮ้ยยังดีนะ ถ้าลงวีนี่ยากเลยเอ๊ะ
ผมวางกับดัก
ว่าแทบใต้เท้าเหรอ
เป็นภาระอีกแล้วอยู่ซ้ายมือกับดัก
เออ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 เจอพี่เจอพี่
ซ้ายมือเรา
รอให้พี่รอให้
มันอยู่ไหนแล้ว
ไล่สุดไล่สุด
ไปข้างหลังแล้วไปข้างหลังแล้ว
เจอเจอเจอเซนเจอเซน
มีอีกไหมเนี่ยกับดักเนี่ย
เสียงใกล้จุง อ๋อ รถเช้านี้
เนี่ยสวนสวนสวนมีสวนข้างหลังเนี่ยเนี่ย
เจอพี่เจอพี่เจอพี่ โอเค
อ๋อเจอพี่ไมนอตตามมาฮิวได้นะ สวนสวนสวน บ้านเหลืองอะบ้านเหลืองตรงสวน
เฮ้ย กลัวหมาจะไว้ยนี่ หนึ่งพันแต้ม เด็กน้อยคนนั้นชะง่อยเงา
เอาเฮียถ้า ถ้าเฮียจุกไปเฮียจุกไปสักประมาณห้าสิบวิอ่ะห้าสิบหกสิบวิแต่เฮียพับไม้โดนอ่ะ
อ่ะฮะ
ไอแต้มจุกมันเต็มเลยนะหมวดจุกมันเต็มเต็มแบบเต็มจริงๆอ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปสวน ได้ได้ อุ้ยเหยียบแทนตัวเองแล้วเขินไม่ได้
อ้าวเหยียบกับดักตัวเอง
เดี๋ยวล้อเขาเหยียบอีกอะเราอะ
เออเขินน่ะ
ล้อเขาเดี๋ยวตัวเองเหยียบอีกอะ
เออ
ได้เจ็ดสิบแล้วนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเซ็นอย่าเพิ่งเซ็นขอแต้มก่อน
อะไรวะ
ปั่นเก้าเก้าไว้ปั่นเก้าเก้าไว้ ไม่ต้องปั่นเสร็จพี่ปั่นอีกเครื่องอยู่ ไม่เจอเก้ใช่ปะ
ไม่เจอไม่เจอที่อยู่ระเบียงน่ะอุ้ยมันไปมันไปตรงรถขาวแล้ว เดินไปอีกฟากหนึ่งแล้ว
น่าจะมามาประตูได้มั้ง
มันไปประตูไกลอ่ะ ไม่ใช่ประตูบ้านไมเคิลนะไปประตูไกล
ท่ออยู่กลางแมปเลยครับ หน้าบ้านไมเคิลคือใครอยากลง
เอ้ามันเก็บแท็บไปไหนหมดอ่ะ
อุ้ยมันมันเออแถบนานเบรกไม่ทันเว้ยช่วยด้วย
ไหวหรือเปล่าเบเบ้
เปิดเปิดเลย
มันมาแล้ว
เนี่ยเรามาเหยียบให้ไง
เออ
แล้วก็ไปฮิวเฮ้ยมาแน่เลยไปแล้ว
เอามาเปล่าเฮ้ย มันจะวางแถบป่ะ
ไม่ไม่ไม่
มันจะวางแถบป่ะ
ปลอดภัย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 
อุ้ย
อ้าว
โอ้ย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 อะไรวะเฮ้ยนี่มันเช็คแถบด้วยเท้านี่หว่า อะไรครับเนี่ย เอาละประตูเปิดเลย
เฮ้ยโดนไปแผลหนึ่งแล้วว่ะ
ใช่เปิดเลยเปิดเลย
จะไม่คิวหรือเปล่า
นี่นี่ไปเลย
ต้องไปบล็อกต้องไปบล็อก
บอกได้เลยบอกหลัง ตกใจ
ด่า
โอ้
ว้า
ยเท้าด้วยเท้า เห็นนะ แต่กลับไม่ทันแล้ว
กลับตัวก็ไม่ได้
เฮ้ยอันนี้มันยังไม่ได้เปิดสักแอะเลยนี่ อ๋อ เปิดแล้วนี่หว่า
เปิดแล้วเปิดแล้วเก้าเก้าไปแล้ว
อุ้ยมันมีกับดักอีกอ่ะเก็บปลดไว้ก่อนเลยได้ไหม
เออเปิดเลย เปิดประตูเลยเปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
เออเพราะเดี๋ยว
ปวดด้วยเท้าปวดด้วยเท้าปวดด้วยเท้าปวดไวกว่าปวด
ไม่เอา
ถ้าแบบว่าขาด
ด้วย
อุ้ย
อ้าว
ไม่ไม่เอา
มันไม่เอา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 
ไปแล้ว
พี่
โอ้ยหัวจะปวดว่ะ
ไปไปบล็อกไปบล็อกไปบล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวโดนขึ้นเสาตายเดี๋ยวโดนขึ้นเสาตายแล้วขึ้นเสาตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยมีท่อมีท่อ มีท่อมีท่อ น้องน้องแป้งมีท่อน้องแป้งมีท่ออยู่ ลงท่อไปแล้ว
อ้าวไปผิดยัง
เอา อะไรกันของเขาครับเนี่ยหัวจะปวดแป้งรอนะแป้ง
แก้กันปะเนี่ย
เออแก้กันมาเนี่ยถามจริง
แก้กันปะเนี่ยเอ้ยเสาไฟเสาไฟ
นี่กลัวนี่กลัวไม่
บล็อกเสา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 
นี่ นี่กลัวไม่ได้แต้มกันเหรอ
บล็อกเสาบล็อกเสาบล็อกเสา
บอกละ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 
เอาออก เอาเอาตะขอออกเอาตะขอออก
เอาเอาเอาแป้งเอาแป้งต่อแป้งต่อเอาอะไรออกแล้ว เออเออ
ไม่ได้
ตอกตอกเออไป
หลุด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 ไปฉายละลายไปฉายละลายหมดแล้ว
เก้เร็วเก้เร็ว
โอ๊ยตะขอหลัง
บอกอะไรแล้วมันเจ็บทุกคนเราอะไรไม่บอก
เราเปิดประตูไม่ได้
เราท่อเราประตูยังไม่ได้เปิด
โอ้โหชีวิตก็มาคิวก่อนมาคิวก่อนเก้มา
ไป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  reset reset reset
เก้มา ตามเก้มาตามเก้
เดี๋ยว
เอาไปฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเอาฮิวไม่ได้ฮิวไม่ได้
reset reset reset
อะไรไงครับเนี่ยไป
ไหน ไปว้า
เฮ้ย
เฮียบ้านนี้เข้าไม่ได้นะหน้าบ้านมีกับดักเหมือนกันนะ
เราจะไปเหยียบกันเยอะนะ จะไม่มีเฟสให้โดนแขวนแล้วเด้อ
เออ เมื่อกี้รอดกันมาได้ยังไง
ท่ออยู่หน้าบ้านไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยหินมีหินมี
หน้าบ้านไม่ขึ้นเลยท่อ ถ้าก็จะออกประตูก็ต้องไปดิสดิสแล้วก็เปิดไปก่อนอ่ะไปดิสคนหนึ่งแล้วก็เปิดรอไว้เลย
ให้ไปดิดปะล่ะ
ได้ได้เกไปดิสเลยไปดิสเลยไปดิสเลยเออไปดิสเลยก็ได้
เปิดเปิดประตูใช่ปะ
กันเหนียวไว้เอาสองทาง
ไม่เอาดิสด้วยขานะ
เมื่อกี้ก็กดแบบกำลังจะจิ้มเลยขาไปโดนได้ไงวะน่าจริง
ไปเข้าเลย ไอ้แก้อะไรวะเฮ้ย โอ้โห
เปิดเลย คนนั้นเปิดท่อเลยเปิดท่อเลย
ไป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 เปิดท่อไปเปิดท่อไปเปิดท่อเดี๋ยวพี่ช่วยทางนี้เอง
มันหยุดไม่ได้ว่ะมันเป็นไรวะขาแม่งลื่นในเวนเอ้ย
ทำไม มันดึงดูดอ่ะมันดึงดูด มันดึงดูด มันดึงดูด
แล้วเราจะทำยังไง เปิดแล้วใช่ปะ
เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยมาดิมาดิไม่ต้องไปลงท่อเขาเรามาดิโอ้โหหัวจะปวด
เมื่อกี้บอกว่าโอเคดิสด้วยมือนี่แหละ
โอ้ย
ไม่ตอนที่บอกอะคือมือแบบกำลังจิ้มไปแล้วขาแม่งไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ตายตาย อะไรกันครับเนี่ยเออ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 ดาวบวกหนึ่ง